สวัสดีครับบังวานจากตัวเป็นตุงนะครับผมวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ super big match Sunday night วันนี้นะครับระหว่างเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงผู้ร้อนแรงอย่างอาร์เซนอลนะครับซึ่งคู่นี้จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลนั้นนะครับหลังจากที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาได้7-0ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับทุกถ้วยแพ้ไป3แล้วก็เสมอเพียงแค่1นัดนะครับโดย นัดล่าสุดนั้นไปเยือนเชลซีเสมอมาได้นะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ ชนะ3แพ้1แล้วก็เสมอ1โดยที่การแพ้ให้ครั้งเดียวของอาร์เซนอลคือการแพ้ในถ้วยของ ยูโรปาลีกนะครับซึ่งในลีกนั้นยังไม่แพ้ใครเลยเช่นกันนะครับคู่นี้นะครับ เสมอไหนเสมอกันนะครับฟุตบอลนะครับออกได้3หน้านะครับลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลเสมอหรือลิเวอร์พูลชนะได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ความมั่นใจนะครับอยู่ทางฝั่งจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล แน่นอนอยู่แล้วนะครับปีนี้ต้องยอมรับว่าอาร์เตต้านะครับกับลูกทีมของเขานั้นเรียกได้ว่านะครับ ผ่านแมตช์ที่แบบว่าเรียกว่า ยากๆลำบากมาแล้วนะครับแมตช์ที่คิดว่าอาร์เซนอลจะสะดุดอาร์เซนอลก็ไม่สะดุดนะครับแมตช์ที่คิดว่าอาร์เซนอลจะแพ้กลับมาเสมอหรือกลับมาชนะโอ้โหเรียกได้ว่านะครับพลิกนรกมาแล้วหลายนัดนะครับ ความมั่นใจนะครับ ในตัวผู้เล่นความมั่นใจของกุนซือนะครับย่อมอยู่ทางฝั่งอาร์เซนอลผู้มาเยือนอยู่แล้วส่วนลิเวอร์พูลนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับเจอร์เก้นคล็อปและลูกทีมของเขานั้นไม่ได้ดั่งใจจริงๆนะครับ จุดอ่อนของทีมมีแทบทุกตำแหน่งมีแทบทุก11คนในสนามนะครับโดยเฉพาะเกมรับนะครับทางฝั่งขวาอย่างเทรนต์อาร์โนโอ้โหเรียกได้ว่านะครับบ่อน้ำมันดีๆนี่เองนะครับคู่นี้นะครับขอชี้ไปที่ให้ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนั้นไม่แพ้ให้กับเจ้าบ้าน ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับบอลสามหน้าชี้ไปที่อาร์เซนอลครับผมไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนสักหนึ่งคู่ครับผมระหว่างคู่รีลเบติสและก็คาดิสนะครับรีลเบติสนั้นอยู่ในอันดับที่6นะครับส่วนคาดิสอยู่ในอันดับที่15นะครับคู่นี้นะครับ รีลเบติสนั้นนะครับ5นัดหลังสุดนั้น ชนะเพียงนัดเดียวครับแพ้ไปถึง3นัดแล้วก็เสมอ1นัด3นัดล่าสุดของรีลเบติสแพ้2ชนะ1นะครับโดยนัดที่ชนะนั้นเป็นการชนะมายอร์กาในบ้านตัวเองนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป1-0นะครับ ส่วนกาดิสผู้มาเยือนนะครับอยู่อันดับที่15ของตาราง5นัดหลังสุดนั้นชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับ4นัดหลังสุดนะครับ เสมอ3นัดล่าสุดแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับโดยการเปิดบ้านให้แพ้กับเซบีย่าคู่นี้นะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านนะครับต้องชนะ 1-0 หรือ1ลูกก็จะทำให้กองเชียร์นั้นยิ้มแย้มดีใจไป หูเดียวนะครับแต่ถ้าชนะ 2-0 นะครับก็ ครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับคู่นี้นะครับฟันธงไปที่เรอัลเบติสนะครับเจ้าบ้านนะครับจะ เอาชนะผู้มาเยือนคาดิสได้อย่างน้อยๆ1ลูกนะครับก็ไปลุ้นเม็ด2กันต่อไปนะครับชิปที่นะครับเรอัลเบติสจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างคาดิสครับผมสวัสดีครับ